เมื่อล็อกอินเข้าโปรแกรมมาได้แล้วนะครับ อันดับแรกท่านท่านจะต้อง เพิ่มตำแหน่งก่อนนะครับ ให้ไปที่ตำแหน่ง เมนูตำแหน่ง ผมจะใส่ไว้หนึ่งตำแหน่งคือตำแหน่งนายกเทศมนตรีนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่า เป็นอบตนะครับ ท่านต้องพิมพ์ใหม่เนาะ ให้ท่านคลิกปุ่มเพิ่มตำแหน่งนะครับ หลังจากนั้นใส่ชื่อ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หลังจากนั้นท่านคลิกปุ่มเพิ่มนะครับ จะเห็นได้ว่า ตำแหน่ง ก็จะเพิ่มมาแล้ว ถ้าหากท่านจะเพิ่มตำแหน่งต่อไป นะครับ ก็ให้คลิกปุ่มเพิ่มตำแหน่งอีกนะครับ แล้วก็จะมีช่องให้กรอก นะครับ เป็นตำแหน่งผอ.ส่วนการคลัง สมาชิก ได้หมดครับ ให้ครบทุกตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ย้ำว่าเมื่อ ท่านกรอกครบทุกตำแหน่งแล้ว ตำแหน่งทุกตำแหน่งจะมีรายการลิสต์ลงมาตรงนี้นะครับ เมื่อ ป้อนตำแหน่งเสร็จก็ไปกองนะครับ ผมจะใส่สำนักปลัดไว้แล้ว ทีนี้ให้ท่านเพิ่ม อันใหม่สมมุติเป็นกองช่างนะครับ หลังจากนั้นคลิกปุ่มเพิ่มนะครับ กองช่างก็จะเพิ่มมานะครับ กองช่าง กองสาธารณสุข กองการศึกษาท่านต้องเพิ่มให้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มกลุ่มงาน ตรงนี้ งานท่านเพิ่มแบบเดียวกันลักษณะเดียวกันกับเพิ่มกองนะครับ